สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ครับพามาเยี่ยมชมตลาดเห็ด ตลาดเห็ดอำเภอบุณฑริกครับ อยู่หน้าตลาดสดพอดีครับ อันนี้บรรยากาศหน้าตลาดครับพี่น้อง ด้านหน้าเฮาเป็นศาลหลักเมืองครับ ต้นจามจุรียังอยู่ครับ ต้นโพนี่ ต้นไม้โพนี่ ตลาดสดเทศบาลตำบลบุณฑริกครับ ตลาดบุณฑริกเฮานี่ล่ะ สิพาเข้าไปเบิ่งตลาดเห็ดครับ ช่วงนี้เห็ดเริ่มออกแล้วครับ แต่ก็มีอยู่หยุมเดียวหน่อยเดียวครับ ก็ไปเบิ่งราคามันจักบาท อัปเดตตลาดเห็ดครับ คือมีหน่อยล่ะครับแม่ค้ามื้อนี้
ก็บ่ทันมา
เห็ดมันบ่ออกบ่ครับ
บางคนก็หาเฮ็ดบ่ได้ง่ายค่ะ ก็เลยบ่ทันได้มา
โอ้ กำลังเริ่มมา
แม่นค่ะ
ตอนนี้ 11 โมง
มื้อวานก็บ่มาเนาะหัวหน้าเอ้ย
เมื่อวานบ่ครับ
มื้อวานเห็ดหลายหลาย
หลายหลาย
มื้อวานมันส่ง
อันนี้ใส่หยังล่ะขนมนี่
ใส่กล้วย
ใส่กล้วย
หวานมัน
หวานมันครับ
ถั่วดำ
ฮับโอนอยู่บ่ยาย โอนอยู่แล้วเนาะ เงินโอนได้อยู่เนาะ เห็ด อันนี้เห็ดหยังครับแม่
เห็ดแดงค่ะ
เห็ดแดงถุงจักบาทครับ
ถุงละ 40 บาท
ถุงละ 40 บาท บักขามป้อม บักถั่ว บักพริก แม่ค้าบ่ซอยโฆษณา บ่ได้ขายง่ายเด้นี่
เห็ดจ้า เห็ด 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 ขามกับถุงละ 20 บาทจ้า
บุณฑริกบัวขาว บุณฑริกบัวขาว
มาจ้า มาเห็ดตลาดบุณฑริกเด้อค่ะ
นี่ครับ เห็ดงามๆ อันนี้แหละครับ งามๆ นี่จักบาทครับนี่
200 จ้า
200 บาท ละโงกขาวแล้วครับ
250 จ้า
250 นี่ก็ 200 เนาะ ส่ำกัน นี่คนถามมาหลาย เห็ดหยังดำๆ นี่
เห็ดผึ้งดำ
เห็ดผึ้งดำ
ผึ้งดำ ผึ้งขาว
กับเห็ดขมบ่มีบ่ครับ มื้อนี้เห็ดขม
บ่จ้ะ บ่มีจ้ะ
เห็ดขมบ่ทันมีครับ หอยครับ อันนี้ขาวๆ นี่
หอยหอมจ้า
หอยหอม โอ้ ของใหญ่ งามเนาะ ต้นใหญ่
นี่บ่
มาโชว์ มาโชว์ FC เนี่ย โอ้ งามงาม
ดอกใหญ่ๆ ค่ะ จะดอกใหญ่ๆ
กับบรรยากาศตลาดสดบุณฑริกครับ ตอนนี้แม่ค้ากำลังเริ่มมาครับ บ่ทันหลายปานใด ต้องมาประมาณจักโมงครับ จังมีคน บ่ายๆ เนาะ บ่ายๆ เดี๋ยวเฮากลับมาไลฟ์สดอีกรอบครับพี่น้อง